สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมสวนยางพารานะครับ ตามผมมาได้เลยครับ สวนยางพารา เนื้อที่ สิบหก ไร่ สาม งาน สามสิบแปด ตารางวา ปลูกต้นยางพาราไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ต้นยางพาราอายุ สิบสี่ ปี จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้น ต้นยางให้น้ำยางดีอย่างต่อเนื่อง ให้น้ำยางหลายตัน มีรายได้หลายแสนบาท ที่ดินด้านหน้ากว้างร้อยกว่าเมตร ติดถนนสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตร การเดินทางสะดวกสบาย เข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้ถนนคอนกรีต ร้อยกว่าเมตร หน่วยงานราชการ องค์การบริหารส่วนตำบล มีโครงการ มีงบประมาณ จะเทถนนคอนกรีตในเร็วๆนี้นะครับ ใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้าน ร้านค้า ตลาดแหล่งของกิน มีที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ อยู่ติดกับสวนยางพาราแปลงนี้ เป็นที่ดินทำการเกษตรปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย จะได้นำเสนอให้ท่านได้ชม ไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้ปลูกมันสำปะหลัง จำนวนเนื้อที่ สิบสาม ไร่ สองงาน สี่สิบหก ตารางวา ที่ดินสองแปลงนี้รวมกันจำนวนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสี่ ตารางวา ปลูกยางพารา สิบหก ไร่ สามงาน สามสิบแปด ตารางวา ปลูกพืชหมุนเวียน สิบสาม ไร่ สองงาน สี่สิบหก ตารางวา ที่ดินสองแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนสาธารณประโยชน์ทั้งสองแปลง หน้ากว้างรวมกันประมาณ สามร้อย เมตร ท่านใดที่สนใจ ลงทุนที่ดินสวนยาง แต่ยังไม่มีประสบการณ์ในด้านการปลูกยาง การดูแลรักษาและการกรีดยาง เรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ ในด้านการดูแลรักษาต้นยาง จะมาแนะนำให้คำปรึกษากับท่าน ตั้งแต่เริ่มต้นทุกขั้นตอน เรามีทีมงานที่จะคอยดูแลรักษาต้นยาง เก็บผลผลิตกรีดน้ำยางแทนท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องลงมือทำเองก็ได้นะครับ ท่านจะต้องการเฉพาะสวนยางพารา สิบหก ไร่ สาม งาน สามสิบแปด ตารางวา ก็ได้นะครับ หรือท่านใดที่ต้องการเฉพาะพื้นที่ทำการเกษตรปลูกพืชหมุนเวียน สิบสาม ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าหากท่านใดต้องการซื้อยกทั้งสองแปลงจำนวน สามสิบ ไร่ หนึ่งงาน แปดสิบสี่ ตารางวา ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สนใจนัดชมที่ดินได้ตลอด ทุกวันเวลาไม่มีวันหยุดราชการนะครับ